สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะเธอเองก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่ารอติดตามต่างมีการแบบว่าพูดถึงนะคะผลงานของยูกิกันเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็สำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะตอนนี้เธอก็ถือได้ว่าเป็นสาวน้อยนะคะวัยสิบเจ็ดปีนะคะที่ถือได้ว่าแบบก็คือทำงานเยอะเหมือนกันแล้วก็มีงานเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงงานของยูกิส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็คือออกงานคอนเสิร์ตนะคะมีงานแทบจะทุกวันเลยนะคะแล้วก็แบบว่าทำงานเนี่ยตลอดเลยนะคะก็ได้เห็นแฟนๆเนี่ยคอยสนับสนุนนะคะแล้วก็เห็นแฟนๆเนี่ยต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยตลอดเลยนะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแบบทำเต็มที่นะคะแล้วก็ถือได้ว่าแต่ละครั้งเราก็ได้เห็นเนี่ยนะคะแฟนๆก็ไปส่งกำลังใจที่หน้าเวทีกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าแต่ละครั้งก็ได้เห็นกำลังใจดีๆจากแฟนๆเห็นการสนับสนุนดีๆนะคะจากแฟนๆที่แบบว่ามอบให้เนี่ยตลอดเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยก็ได้เห็นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามหลายๆคนก็แบบว่าประทับใจแล้วก็พูดถึงผลงานของทั้งคู่เนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็สำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะนอกจากนั้นเธอเองก็มีงานคอนเสิร์ตด้วย ซึ่งงานคอนเสิร์ตเนี่ยก็เรียกได้ว่าไปมาทุกภาคทั่วประเทศไทยแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นแถวภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะคะแต่ว่าหลังๆก็จะเห็นงานทางภาคใต้หรือว่าภาคเหนือเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นมากๆก็จะเห็นเลยนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยเยอะจริงๆในแต่ละที่ที่คอยมาติดตามนะคะร่วมสนุกสนานนั่นเองแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีงานถ่ายละครนะคะซึ่งตอนนี้เรื่องสิงโตลำซิ่งเนี่ยก็ยังถือว่าเข้มข้นมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยก็ได้แต่รอติดตามหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ารอดูรอรับชมผลงานในครั้งนี้นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะสำหรับผลงานในครั้งนี้นะคะแฟนๆเองก็ได้แต่แบบว่ารอติดตามแล้วก็ต่างรอสนับสนุนนะคะผลงานของยูกิในครั้งนี้นะคะยังไงก็สามารถแบบว่ารอติดตามกันได้นะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานของเธออย่างล่าสุดเธอก็ได้มีการถ่ายรูปนะคะกับพี่นางเอกคนหนึ่งที่ถือได้ว่าแบบสวยตลอดกาลเลยซึ่งคนนั้นเนี่ยนะคะก็คือพี่ธัญญาธัญญาเรศนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบอยู่ในวงการเนี่ยมานานนะคะแล้วก็รับบทต่างๆนะคะแล้วก็แสดงฝีมือเนี่ยได้ดีมากๆเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเขาเองก็สามารถพิสูจน์ฝีมือนะคะให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นถึงผลงานนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากจริงๆนะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วก็ได้มีการแบบปล่อยผลงานเนี่ยออกมาตลอดครั้งนี้พอยูกิเนี่ยได้มีการถ่ายรูปกับพี่ธัญญาเราก็เห็นได้เลยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะทางด้านของ คุณแม่ของยูกิเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะอย่างแม่อุ้มนั่นเองนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าแม่อุ้มเขาเองก็เป็นแฟนคลับนะคะอีกคนหนึ่งของพี่ธัญญาเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เห็นเลยนะคะว่าแม่อุ้มเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพที่ยูกิเนี่ยถ่ายกับพี่ธัญญานะคะแล้วก็ได้บอกว่าดาราที่แม่ชื่นชอบอีกคนโอ้ยวาสนาอีหลาประมาณนี้นะคะก็เหมือนว่าคุณแม่เนี่ยก็ดีใจที่ยูกิเนี่ยได้มีการถ่ายภาพนะคะร่วมกับ ดาราที่คุณแม่เนี่ยชอบมากๆแล้วก็ดีใจกับยูกิด้วยที่ครั้งนี้เนี่ยได้มีการถ่ายรูปนะคะกับ พี่ธัญญานั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็เห็นแล้วก็ต่างดีใจกับยูกินะคะที่ครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเห็นเธอเนี่ยนะคะได้มีการแบบว่าร่วมกระทบไหล่กับพี่ๆดารามากฝีมือหลายๆคนนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ